ครับกราบสวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับพี่ พบเจอกันอีกเหมือนเดิมนะครับพี่ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หกนะครับพี่พี่ครับ พี่ ผมมี หัวแหวน ทองคำแท้ รับประกันเลยนะพี่นะ ทองคำแท้นะครับ ทองคำแท้นะครับ เลี่ยมเงินด้วย ขึ้นขอได้เลยครับ ทองคำแท้ครับพี่มีใบเช็คเปอร์เซ็นต์ทองมาด้วยนะครับ นะครับ ดูครับพี่ สวย สวยมากครับพี่ ขอ ห้าพันห้าร้อย บาท รับประกันทองคำแท้ครับ คืนตังทุกกรณีถ้าไม่ใช่ พี่ โคตรสวยเลยครับ หลวงพ่อกวยกริดด้ามงา หายากครับพี่ กริดหลวงพ่อกวยครับ ชุดตินทโลแห่งวัดบ้านแค สองพันห้าร้อย บาท สวยงามมาก มีดพระเดิมครับ ปอกเป็นเงินครับพี่ ปอกเงิน ด้ามงา แต่ของเดิมเขา ทำเป็นกรอบเงินมาแบบเนี้ย สวย ครับ สองพันห้าร้อย บาทโคตรสวยเลยพี่ คุ้ม คุ้ม คุ้มจริง ไปจ้างเขาทำปอกยังไม่ได้เลยพี่ราคาเนี้ย สี่ห้าพันนั่นน่ะ นี่เหมามาได้พี่ ก็เลยขายได้ วนต่อนะครับพี่ มีก็มีพระหลากหลายอยู่เหมือนเดิมนะ วัดระฆังครับ ฐานแซม พันห้า สวยจริงครับ โอ้พี่วัดปากน้ำ รุ่นแรกครับเดิมๆเลย หลวงพ่อวัดปากน้ำ พันห้า ขอพันห้าครับพี่ หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยครับเลี่ยมเงินนะครับ สองสองพันห้าร้อยบาท ปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงครับ รุ่นแรกเลี่ยมเงิน เก้าร้อย หลวงพ่อทองสุขวัดโพธิ์สายทอง เก้าร้อย หลวงพ่อช่ำวัดฉลอง โอ้โห เอาวันสุดท้ายองค์เนี้ย เก้าร้อย แล้วนี่พี่ ยังเหลือองค์หนึ่ง หลวงพ่อเงินออกวัดห้วยเขน พิมพ์นี้หายากมาก วัดห้วยเขน เลี่ยมเงินนะครับ ขอเก้าร้อย สวยจริงนะพี่ โคตรสวยเลย กระลาตาเดียวหลวงพ่อน้อยพี่ เก้าร้อย แหวนเงินปูดูครับพี่ ไม่มีโค้ดชัดเจนนะโค้ด ขอเก้าร้อย พี่ มีซุ้มกอโคตรสวยเลยอยู่สององค์ ไปดูครับ องค์ที่หนึ่ง เป็นจ่าภาคีครับนี่ เอาหกร้อยพอพี่ หกร้อย อีกหนึ่งองค์ครับ หกร้อย สวยจริง สวยมากๆ อย่าให้เก็บนะพี่นะพี่ คนโทรมาต่ออยู่ขายไม่ได้ ปู่รอดไว้ในโรงครับ พันห้า ปึกเลยพี่องค์เนี้ย ปึกเลยครับเชือกเก่ายังขาดหมดแล้ว ปึกเลย ปึกจริงๆ ปิดตาเนื้อสำริด ผู้เอี่ยมวัดหนัง หนาหัวเข้า เจ็ดร้อย ลูกอม ลูกสะกด ผู้เอี่ยมวัดสะพานสูง เฮ้ยผู้เอี่ยมวัดหนัง เลี่ยมเงินด้วย เก้าร้อย แต่ใจจริงไม่รู้หลวงพ่ออะไรพี่ ต้องตีไปอย่างนั้นแหละ เผื่อใครรู้ พิมพ์ชลูดครับ หลวงปู่บุญ เจ็ดร้อย คุณแม่ ชีบุญเรือนครับ โหสวยมาก เจ็ดร้อย หลวงปู่สุดวัดหนองหวาย เจ็ดร้อย นี่ ชินราชตัวจีนพี่โคตรเก่าเลย สภาพใช้พี่ เนื้อหานี่ปึ๊กปักเลย นี่ ไม่มีโค้ดด้วย อืมของใช้แบบบึกบันเลยพี่ ปึ๊กเลยครับ ขอเจ็ดร้อยแล้วกัน เจ็ดร้อยราคาเบาๆอยากขาย สบู่เลือดเนี่ย พิมพ์ เอ ครับ พิมพ์ใหญ่ลายจุดหูขีด สบู่เลือด เจ็ดร้อย ยี่สิบห้า ศตวรรษเดิมๆเลยครับ เจ็ดร้อย เจ้าสัวพี่โคตรสวยเลย เก้าร้อยพร้อมตลับไปเลย โอ้ สวย หัวเดิมพี่เหรียญนี้สุดยอด นี่ เก้าร้อยหัวเดิม หลวงปู่ทวดบัวรอบครับ ศูนย์แปด เจ็ดร้อย แล้วก็ วัดหนังวัดหนัง ปิดตาสำริดเงินวัดหนัง เจ็ดร้อยพอครับพี่ อี พี นี้เท่านี้ก่อนนะ พบเจอใน อี พี ต่อไปนะจ๊ะสวัสดีครับ